ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนๆฉัน
นักเรียนกลับ
จ้าขอบใจมาก และห้องนี้พิเศษครูก็จะมีเพลงให้ตอนเนี้ยนิดนึง
ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
เวลาที่ใครเนี่ยรับปริญญาเธอครูอยากจะไปเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมที่มชอ่ะเห็นไหมครูไปนะมชไกลจะตายไป นะแล้วที่ถ้าเป็นหัวหน้าห้องเธอเนี่ยรับปริญญาที่ถึงแม้จะเป็นสงขลานครินทร์ครูก็จะไป พอไปถึงปัตตานีครูก็จะเอาของไปฝากด้วยคือธงชาติ ไปโบกสะบัดข้างหน้า จบแล้วโว้ย
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
แล้วก็อย่าลืมหัวหน้าถ้าเวลาจะให้ทำอะไรก็ฝากเธอไปกันแล้วกันรู้จักบ้านครูไหม
รู้จักค่ะอยู่ซอยศรีรักใช่ไหมคะ
บ้านหมู่บ้านศิรัตน์ แล้วก็บ้านนั้นน่ะจะทารั้วสีชมพูตัดขอบสีฟ้า และเดี๋ยวพอหลังจากน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วก็จะทาบ้านสีชมพู เพราะ เชื่อมั่นว่า ลูกศิษย์ครูทุกคน จะต้อง สีชมพูแน่นอยู่เหมือนเกลียวฉันมีใจเดียวคงไม่ยอมแพ้ใครรักแต่จุฬาขยามองอจุฬาเป็นต่ออยู่ในหัวใจ หรือ บางคนอาจจะว่าทรงพระมหากรุณาธิคุณพระบารมีอบอุ่นเหนือเกศาพระทรงปลูกต้นแววมยุรางามสง่าชูศักดิ์เป็นหลักไทย อีกในหนึ่งมีชื่ออ้างหางนกยูงพฤกษาสูงแลสล่างสล่างสวัยฤดูหนึ่งเขียวขจีมีแต่ใบ ฤดูใหม่ผลิแต่ดอกออกเต็มแทน เหลืองปนแดงเลื่อมระยับสลับสี เป็นสัญลักษณ์สักขีที่หวงแหนจะสถิตเสถียรอยู่คู่โดมแดนเสมือนแม้นแดนดินอยู่คู่ฟ้าเอ่ย